สวัสดีค่ะทุกคนพามา ชมบรรยากาศในสวน ข้างภูเขาพนม ของน้องสะใภ้เพิ่นปลูก ก็จะมีพริก อันนี้เขาเอิ้นพริกกะเหรี่ยงเนาะ แต่ว่า ทางบ้านเอิ้นบักพริกโพนแต่ว่าทางนี้เพิ่นเอิ้นพริกกะเหรี่ยงเนี่ย ทางใต้เขาจะกินแต่พริกแบบนี้ พูนเพิ่นโค่นยางหมด เนี่ยเพิ่นจะปลูก ทุเรียน พู้นก็จะเป็นแปลงถั่ว ปลูกถั่วปลูกแตงเพิ่น ขานี่เขาขยันทำสวน เนี่ยพริกกำลังออกดอกเยอะ กำลังมีหน่วย ข้างหน้าพูนก็จะเป็นภูเขาพนม นี่ปลูกทุเรียน ใบแห้งใบกรอบหมดเลย ฝนมาแล้ว ใส่ปุ๋ย อันนี้ถั่วฝักยาวเพิ่น ตรงโน้นก็จะเป็น แตงกวา ข้างใน ไร่ ผสมผสานปลูก ผักสวนครัวด้วย สวนผสมผสานสวนทุเรียน อันนี้ทางไปทางใดเนี่ย โอ้ ทางข้ามคลองไปทางพูน เนี่ยบรรยากาศดีนะพี่น้อง บรรยากาศดีดี